ผมจับโทรศัพท์โทรออกเองเลย เพราะว่าถ้าเราไม่เคยทำบางสิ่งบางอย่าง และเราเป็นผู้ประกอบการเราไม่ทำเอง เราจะไม่สามารถสอนลูกน้องเราได้ อันนี้ไม่ใช่ cold call นะครับ คุณโทรไป 1,000 เจ้าอ่ะอาจจะไม่มีใครอยากจะซื้อก็ได้ คุณไม่เคยติดต่อกับเขา คุณไม่เคยสร้าง connection กับเขา เขาจะไม่ซื้อทันที คุณคิดสิครับ ถ้าลูกค้าได้ยินจากคุณน่ะเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าลูกน้องไม่เห็นว่าเราโทรแล้วเราไม่ได้ผลลัพธ์หรือมันไม่คุ้มสำหรับเขาใช่ไหมเขาจะไม่อยู่
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็ผมโรมี่นะครับนี่อยู่กับคุณเดฟนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาแชร์หัวข้อกันอย่างที่บอกครับคุณเดฟเนี่ยมีการแข่งขันนะครับ เกี่ยวกับว่าใครสามารถเป็นนักขายระดับ top ของโลกแข่งกัน 191 ประเทศทั่วโลก คุณเดฟเป็น top ของที่นั่นนะครับของทั่วโลกแข่งกันไม่พอครับ train นักขายปีต่อไปให้เป็น top อีกครับ แล้วก็ปีต่อไปอีก แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ ทุกวันนี้สร้างทีมที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น outbound call นะ outbound คือโทรไปหาลูกค้า inbound ลูกค้าติดต่อเข้ามา หรือดูแลลูกค้าเก่าตามยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเลยอยากใช้เวลาสั้นๆเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีเนี่ยสัมภาษณ์คุณเดฟเพิ่มเติมครับ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยถ้าอยากจะสร้าง process outbound ทำยังไง เรื่องการขายเพิ่มเติมทำยังไง สร้างทีมขายยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกและลงลึกเรื่องนี้เลย เพราะฉะนั้นคุณเดฟแนะนำตัวเพิ่มเติมนิดนึงหรืออยากจะทักทายอะไรบ้างครับเชิญเลยครับคุณเดฟ
สวัสดีครับ ผมชื่อ DevSethi นะครับ เชิญเลยครับคุณโรมี่ถามได้เลยครับ ผมจะเน้นการขายการสร้าง
ได้
process การสร้างทีมครับถามมาได้เลยครับ มีคำถามอะไรครับ
ได้ครับ เริ่มต้นที่นี่ก่อนเลยป๋าการขายนะที่ป๋าชอบพูดมีอยู่ 3 รูปแบบ ก็มีอันแรกก็คือ customer retention ลูกค้าเก่า เราทำให้เขาซื้อต่อยังไง อันต่อมาก็คือ inbound inbound ก็คือเราทำการตลาดลูกค้าติดต่อเข้ามา จะมีอันสุดท้ายคือ outbound outbound คือเราติดต่อไปหาลูกค้าแปลกหน้าหรือ warm audience ก็ได้ ผมได้คุยกับป๋าเยอะมาก แล้วผมเห็นว่าป๋าเนี่ยสร้างทีม outbound ให้กับธุรกิจหนึ่งอยู่ แล้วยอดขายเติบโตมากๆ ผมก็เลยอยากจะมาเจาะตรงนั้นเผื่อคนไทยเนี่ยว่าจะสร้างทีมขาย outbound โดยที่ไม่ต้องลงทุนค่า ad สักบาทเดียวหรือว่าลงทุนน้อยมากๆเนี่ยทำอย่างไร เริ่มต้นจากการอธิบายก่อนเลยป๋า outbound ในมุมมองของป๋าคืออะไรครับป๋า
เหมือนที่คุณบอกเซลมันจะมี 3 แบบนะ inbound outbound และ retention เราคุยเรื่องอันที่ 2 อันที่ 2 นี่คือ outbound outbound หมายความว่าลูกค้าที่เคยติดต่อมาแล้ว แต่ไม่ได้ซื้อเรามีรายชื่อเขาในฐานข้อมูลเรา เราจับโทรศัพท์เข้าไปในฐานข้อมูล จับโทรศัพท์มาโทรออกเลยครับ โทรออกหาลูกค้าที่อยู่ในฐานข้อมูลเราอยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ cold call นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าที่เคยทักเข้ามา แต่ยังไม่ซื้อ เพราะเขาอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่าเขามีอะไรข้อโต้แย้งอะไร เขาไม่ได้ซื้อไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ซื้อ outbound คือว่าเราเข้าไปในฐานข้อมูลเราก็โทรออกติดต่อลูกค้าที่เคยติดต่อเข้ามาก่อนครับ อันนั้นเราเรียกว่า outbound
อันนี้ถ้าผมถามในมุมลึกเลยนะป๋าถ้าสมมติวันนี้ผมไม่มีทีม
ได้
outbound อยู่ ผมมีรายชื่อลูกค้าเยอะมาก สมมติผมมีหมื่นรายชื่อเลยแสนรายชื่อเลย ทักเข้ามาผ่าน ad แต่ไม่เคยซื้อหรืออะไรเงี้ย ผมมีเบอร์โทรด้วย ตอนนี้สิ่งแรกเนี่ยผมมีรายชื่ออยู่ ผมอยากจะสร้าง outbound อย่างเงี้ย ผมต้องเริ่มทำอะไรก่อนป๋าผมสมมติว่ามีทีมเซลล์อยู่คน2คนที่รับโทรศัพท์ปิดการขายอยู่ ผมต้องเริ่มทำอะไรบ้างครับป๋าในฐานะผู้ประกอบการสิ่งแรก
โอเค ง่ ง่ายๆเลยครับ คุณมีเบอร์มือถือเขาใช่ไหมครับ คุณเอามือถือคุณเลยอะครับ เอารายชื่อมาเลย 20 30 100 คน จับโทรศัพท์โทรออกเลยทำไมโทรออกก่อนครับ เพราะว่าเวลาคุณไม่เคยติดต่อเขา คุณโทรไปหาเขา คุณจะได้รู้ว่ากี่คนรับสายคุณ แล้วเวลาคนที่รับสายคุณน่ะเขามีข้อโต้แย้งอะไรบ้าง บางคนจะไม่มีข้อโต้แย้ง บางคนจะซื้อเลยก็มี ถ้าคุณจับมือถือไปโทรออก คุณจะ test ได้ว่ากลุ่มลูกค้าเราอะมีประเภทแบบไหน อย่างแรกมือถือครับจับโทรออกที่ 2 เวลาเราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่ากลุ่มเราเป็นยังไง เราโทรไป 100 คนประมาณ 30%เขาทักมาเขามีข้อโต้แย้งอะไรเขาต้องการอะไรเราเขียนหมดเลย หลังจากนั้น 2 เราเอารายชื่อเราอะก็มีกลุ่มไลน์อยู่แล้วใช่ไหมเราทักเข้าไปในไลน์เลย ถามเขาว่าเฮ้ยคุณมีปัญหานี้ไหมแล้วคุณอยากจะแก้ปัญหานี้หรือเปล่า เราทักออกไปเลย บางคนก็จะทักเข้ามา บางคนก็จะแบบบล็อกคุณไป บางคนก็จะแบบข้อความมาเขาไม่ตอบก็มี แต่ว่าคุณจะเห็นนะครับ ถ้าคุณทักออกไปแล้วจะมีเปอร์เซ็นต์ 3% 4% 5%ทักกลับมา คนที่ทักกลับมาแปลว่าตอนนี้เรามีโอกาสสร้าง connection กับเขาอีกทีครับ แค่นี้เองครับสองวิธีนี้เอาไปใช้ก่อนเลย
อ่ะ ตอนนี้ถ้าถามให้ลึกเพิ่มเติมนิดนึงป๋าสมมติว่าป๋าบอกให้โทรไปเนี่ยป๋ากำลังบอกให้ผู้ประกอบการโทรไปเองเลยหรือว่ามีเซลล์โทรไป
ถ้าคุณมีเซลล์ก็ให้เซลล์โทรไปก็ได้ ถ้าคุณไม่มีเซลล์ก็ผู้ประกอบการโทรเองเลย แต่ว่าถ้าผมเองนะ เวลานี้ผมจับโทรศัพท์โทรออกเองเลยทำไมครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เคยทำบางสิ่งบางอย่างอะแล้วเราเป็นผู้ประกอบการเราไม่ทำเอง เราจะไม่สามารถสอนลูกน้องเราได้ เลยถ้าคุณคิดว่าควรจะโทรไม่ควรจะโทรจับโทรศัพท์โทรเลย หลายคนเขาจะไม่โทร เพราะว่าเขาเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ประกอบการเราจะไม่โทรเรามีฐานะ แต่คุณคิดสิครับ ถ้าลูกค้าได้ยินจากคุณน่ะเป็นเจ้าของธุรกิจเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยโทรมาจริง ๆ เลยเหรอเขาจะรู้สึกว่าเขาสำคัญมาก แล้วคนเราอยากจะมีความรู้สึกสำคัญ คุณก็จับโทรศัพท์โทรออกเลย แต่ถ้าคุณมีทีมเซลล์หลังคุณทำเสร็จแล้วให้ทีมเซลล์คุณโทรออกไปด้วยแค่นี้ครับ
อ่ะแล้วเวลาโทรออกอะป๋าบทพูดควรจะพูดยังไง
ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติคุณขายโซลาร์เซลล์ก็แล้ว แล้วคุณมีรายชื่อลูกค้าอยู่ที่เคยติดต่อมา แต่ว่าไม่ได้ซื้อจากคุณ คุณก็จับไปเลยนะ อย่างแรกก่อนที่คุณจะโทรออกไป คุณต้องรู้ชื่อลูกค้าก่อน ไม่ได้แค่เบอร์โทรศัพท์นะ รู้ชื่อลูกค้าก่อน 2เขาติดต่อมาเมื่อไหร่ 2 เดือนที่แล้ว 3 เดือนที่แล้ว 3เขาติดต่อมาเรื่องอะไร 3 อย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณก็รับโทรศัพท์โทรออกไปเลย ถ้าเขาชื่อสมมตินะเขาชื่อแซมก็แล้วกันนะ รับโทรศัพท์สวัสดีครับคุณแซม เราโทรมาจากบริษัทโซล่านะครับ วันก่อนคุณทักเข้ามาครับ ไม่ทราบว่ายังหาซื้อโซล่าหรือเปล่า แค่นี้เอง เพราะว่าเราไม่ได้อยากเข้าไปถามว่า เอ้ย เราเป็นโซล่าเซลล์คุณเป็นยังไงสบายดี คุณโทรเลย คุณแซมครับ วันก่อนคุณทักเข้ามาจะซื้อโซล่าจากเรา ยังกำลังหาซื้อโซล่าหรือเปล่า เราไปในประเด็นไปทันทีเลยครับ
อืม
เขาจะบอกได้ 2 อย่าง อ๋อ ไม่สนใจหรือว่าซื้อแล้ว และอันที่ 3 เออ ยังไม่ได้ซื้อ ถ้าเขาบอกยังไม่ได้ซื้อ คุณก็บอกว่าโอเค บอกได้ไหมครับว่ากำลังหาโซล่าแบบไหนอยู่ แล้วทำไมยังไม่ซื้อครับ เราอาจจะช่วยคุณได้ รายละเอียดที่ให้ผมได้ไหม ถ้าเขาบอกว่าไม่สนใจแล้ว
อืม
ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้สำคัญนะข้อนี้ พอจะมีใครไหมครับ ที่คุณรู้ว่าอยากจะซื้อโซล่าเรา refer ไปเลย ขอ refer เลยครับ และอันที่ 3 ถ้าเขาบอกว่าซื้อแล้ว
อืม
โอเค ดีครับซื้อมาเมื่อไหร่ครับและซื้อมาประเภทแบบไหนเราก็ถามรายละเอียดเลยเราจะได้รู้ว่าลูกค้าถ้าเขาไม่ซื้อจากเราเขาไปซื้ออะไรถ้าเราสามารถให้ราคาแบบนั้นได้ให้สินค้าแบบนั้นได้เราก็สามารถเริ่มโปรโมทด้านนั้นก็ได้ง่ายๆครับ
ซึ่งเท่าที่ผมมองเนี่ยป๋ากำลังบอกว่าต่อให้เขาซื้อแล้วเราก็ถามรายละเอียดว่าทำไมซื้อที่นั่นราคาเป็นยังไงโปรโมชั่นเป็นยังไงตัดสินใจเพราะอะไรเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ทำแบบเดิมในการตลาดเราได้หรือในการขายเราได้ถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับถ้าเขาซื้อแล้วเราก็ถามเลยโอ้ยินดีด้วยที่ซื้อซื้อประเภทแบบไหนเราขอรายละเอียดเลยบางคนจะไม่ให้รายละเอียดบางคนเขาจะให้รายละเอียดแต่ถ้าเราไม่ถามเราไม่รู้เพราะเราอยากรู้อะครับว่าลูกค้าเขาซื้อแบบไหนแล้วถ้าเรามี Product เหมือนเขาดีกว่าเขาเราจะหาลูกค้าแบบนั้นได้อีกเราสามารถโปรโมทได้ด้วย
แล้วถ้าเขาบอกยังไม่ได้ซื้อแล้วเราบอกว่าเฮ้ยโอเคยังไม่ได้ซื้อกำลังติดอะไรอยู่เจอปัญหาอะไรทำไมยังไม่ตัดสินใจสักทีกำลังมองหาอะไรอยู่เรายังไงต่อครับถ้าเขาพูดอย่างนี้พอเราถามเสร็จ
โอเค ถ้าเขาบอกว่าเอ้ยยังไม่ซื้อ เราก็ถามเลยว่าติดอะไรอยู่ เราถามให้รายละเอียดเลย แล้วถามเขาว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ให้คุณสินค้าที่คุณต้องการได้ คุณตัดสินใจได้เลยไหม หรือว่าจะมีใครคุยด้วย จากนี้ครับเรารู้แล้วว่าเขาอยากจะซื้อแต่ยังไม่ซื้อ อาจจะติดงบ อาจจะยังไม่พร้อม อาจจะไม่รู้จะไปเชื่อใจใครดี เราถามมาหมดเลยว่าในหัวเขาอ่ะเขามีข้อโต้แย้งอะไรเขาติดเรื่องอะไร แล้วถ้าคุณสามารถช่วยเขาได้ เขาสามารถตัดสินใจได้หรือเปล่า อันนี้ข้อสำคัญนะ
อืม
ถ้าเราไม่ถามเขาว่าเขาสามารถตัดสินใจเขาได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบตัดสินใจก็ได้ เราจะเสียเวลากับเขาแค่นี้เองครับ
ผมมีสองสามคำถามต่อจากนี้สมมุติว่าพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเซลล์มันก็คือแค่ follow up ไปเรื่อยๆใคร follow up ได้ดีที่สุดคนนั้นจะได้ยอดขายเสมอเพราะบางคนอาจจะไม่ซื้อตอนนี้หลัง6เดือนปีหนึ่ง2ปีแต่ถ้าเรา follow up ไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสขายได้มันเยอะขึ้นนั่นคือสิ่งที่ป๋าพยายามพูดอยู่นะ
ใช่วิธีการทำ outbound ใช่ไหมครับคุณคิดสิครับบางทีอ่ะเวลาคุณซื้ออะไรคุณไม่ได้ซื้ออะไรบางทีทันทีคุณอยากจะไปดู3-4เดือนผ่านไปถ้าคนแรกเขาไม่ติดต่อคุณคุณลืมเขาไปแล้วใครมาปั๊บเขาได้เลยเลยถ้าคุณมีสร้าง
อืม
connection กับลูกค้าผมอยากจะให้คุณคิดแบบนี้นะครับเวลาเรา outbound เราไม่ได้แค่ follow up จากมือถือเฮ้ยลูกค้าจะซื้อหรือยังจะซื้อหรือยังพร้อมไหมพร้อมไหมไม่ใช่ครับเราโทรไปไปสร้าง connection แล้วเวลาลูกค้าเขาเห็นว่าไอ้คนนี้มันตามเราตลอดติดตามเราคุยกับเราดีด้วยเวลาเขาจะตัดสินใจซื้อเขาจะคิดถึงคุณแต่ถ้าคุณไม่ follow up คุณไม่ติดต่อเขาคุณไม่สร้าง connection พรุ่งนี้เขาก็ลืมคุณแล้วใช่ไหมหลายคนเซลล์เขาคิดว่าเฮ้ยไม่อยากตามเดี๋ยวลูกค้าโมโหหรือว่าตามไม่เป็นหรือว่า follow up ไม่เป็นโอ้ยเขาไม่ซื้อวันนี้เขาไม่ซื้ออยู่แล้วไม่ครับเขาไม่ซื้อวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ซื้อนะเขาอาจจะมี process ของเขาแต่ถ้าคุณไม่ตามคุณไม่โทรหาเขาคุณไม่สร้าง connection เขาจะไม่ซื้อจากคุณเขาจะไปซื้อจากคนอื่น
แล้วป๋า สมมุติว่าถามว่าโอเคเรารู้แล้วว่าเราต้อง follow up เพื่อสร้าง connection ตลอดเวลาตามเรื่อยๆ แล้วสถิติมันเป็นยังไง เรามองหายังไง สมมติเราโทร100เราต้องรู้สถิติไหมเพราะบางคนบอกโอ้โหคุณเดฟผมโทรไป100แล้วแบบแม่งสนใจอยู่ไม่กี่คนเองมันรู้สึกไม่มีพลังงานเลย แต่คือ key เขาต้องรู้ว่าครับว่านี่คือมาตรฐานที่คนส่วนมากเวลาโทรอาจจะได้แค่คุยได้แค่10คำจริงได้เท่าไหร่เราจะได้รู้ว่านี่คือเราควรจะ aim อยู่ประมาณเท่านี้มันมีสถิติหรือมีอะไรไหมปะ
มีครับ ถ้าคุณไม่เคยทำเลยนะ outbound เวลาคุณโทรไปครั้งแรก
อืม
คุณโทรไป 1,000 เจ้าอ่ะ อาจจะไม่มีใครอยากจะซื้อก็ได้
อืม
ทำไมครับ
อืม
เขาบอกว่าไอ้คนนี้ใครอ่ะเขาจำคุณไม่ได้ คุณไม่เคยติดต่อกับเขา คุณไม่เคยสร้าง connection กับเขา เขาจะไม่ซื้อทันที เลยถ้าคุณไม่เคยทำเลยใช่ไหม ครั้งแรก 2 ครั้งแรกเวลาคุณโทรไปเนี่ย100 เจ้า 1,000 เจ้า ส่วนน้อยที่จะรับโทรศัพท์คุณ ส่วนน้อยที่เขาจะบอกว่าเออเราสนใจ
อืม
เพราะว่าอะไรไหมครับ คุณไม่เคยโทรหาเขา อยู่ๆวันหนึ่งคุณโทรไปหาเขา เขาจะอึ้งเลย เอ๊ะทำไมโทรมาอาจจะไม่ซื้อ แต่ถ้าคุณทำไป 2 3 4 5 ครั้งเนี่ย ครั้งต่อไป เวลาคุณเริ่มโทรคุณจะเห็นเลยนะ จาก 100 คนน่ะ ประมาณสัก 1-3%ดีหน่อยก็ 5%จะบอกว่าเออเราสนใจมีอะไรไหม แต่ว่าครั้งแรกเวลาลองใหม่ๆอ่ะ โอ้ยน้อยกว่า 1%ด้วย แต่ทำไปนานๆ คุณจะเริ่มมีวิธีการพูด วิธีการคุย สคริปต์การโทรออก คุณจะปรับเปลี่ยนแปลง แล้วก็หลังจากนั้นคุณจะได้ประมาณ 1-5%นะเขาจะรับสายคุยกับคุณ แล้วหลังนั้นก็ปิดการขายได้
แล้วป๋าบอกว่าสมมติโทร100อาจจะรับสายอยู่แค่5ที่คุยมี conversation ต่อแล้วจาก conversation เนี่ยจะปิดได้เนี่ยกี่คนนะป๋า
แล้วแต่ industry ด้วยนะครับ อันนี้ที่ผมใช้บาง industry นี่คือว่า 30%ก็ได้นะ ผมยกตัวอย่างประมาณสัก 5%ถ้าเราโทรออกไป
อืม
5%เขารับสายคุณใช่ไหมครับ สมมติเราโทรไป
อืม
100 คน 5 คนรับ จาก 5 คนรับอ่ะคุณพูดได้เลยครับว่าประมาณ 1 คนอาจจะซื้อ อันนี้ผมยกเป็นแบบคร่าวๆนะ แต่ถ้าคุณทำไปบ่อยๆบ่อยๆใช่ไหมครับ ไอ้ 5%ที่รับสายเนี่ยสูงถึง 30%ก็ได้นะเหมือนนะถ้าคุณไม่เคยทำเลย 0%ถ้าคุณทำบางทีทำไม่ทำ 5%ถ้าคุณทำไปนานๆทำเก่งๆนะ คุณถึง 30%ก็ได้ 30%ก็จะคุยกับคุณ จาก 30%เนี่ยประมาณ 5-10%จะซื้อครับ ประมาณครับ คุณก็ทำเลยครับ คุณมี 10,000 คน ถ้า 30%คุยกับคุณนะครับ ก็ 300 แล้ว
อืม
แล้วจาก 300 10%ซื้อก็ 30 คน
แล้วตอนนี้กลับมาที่นี่ป๋าสมมุติเราจะตั้ง KPI ให้เซลล์สมมติวันนี้เนี่ยเขามีเซลล์อยู่เขาอยากจะเริ่มทำละเขามีรายชื่อเก่าเยอะมากเราจะสร้าง KPI ยังไงครับให้เซลล์โทรแล้วนี่คือคำถามนะตั้ง KPI ยังไงแล้วคนที่โทรกับคนที่สร้าง relationship คนเดียวกันไหมอันนั้นคือคำถาม
ตั้ง KPI นะ เรามีอยู่แล้ว ถ้าเราขายได้เรามี KPI นี่คือ 1 แต่ถ้าเราโทรออกไปแล้วก็ขายได้ใช่ไหม
อืม
เราก็มี KPI แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ที่มาจากการโทรออกไปจะสูงกว่า KPI อื่น ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติเราได้ลูกค้าทักเข้ามาเราให้ 10%แต่ถ้าเราโทรออกไปการคุยใช้เวลาแล้วก็ลูกค้ากลับมามาซื้อจากเรา เราให้ 15% อันนี้คือวิธีการตั้ง เวลาเราโทรออกไปแล้วก็พาเข้ามามาซื้อคอมมิชชั่นจะสูงหน่อย จะยากหน่อยด้วย เลย KPI ฝั่งนี้อะถ้าฝั่งนี้เราโทรเข้ามา เราบอกว่าเดือนหนึ่งต้องปิดได้ 10 เจ้า ฝั่งนี้อะมันจะยากนิดหนึ่งก็อาจจะ 2 เจ้าก็ได้ 3 เจ้าก็ได้ แต่ว่าบางทีเวลาเราเริ่มใหม่ๆ เราอาจจะไม่รู้ว่าตั้งยังไง เราตั้งไว้ก่อน 2 เจ้า 3 เจ้า ทุก 3 เดือนเรามาดูว่าเอ๊ะมันได้ผลลัพธ์แค่ไหน เราก็ปรับ KPI ไปเรื่อยๆ นี่คือวิธีหนึ่งนะ เมื่อกี้คุณถามคำถามที่ 2 ว่าคนที่สร้าง connection กับ relationship ควรจะเป็นใครไปใหม่ใช่ไหม
คือคนที่โทรออกกับคนที่สร้าง connection relation คนเดียวกันไหม
คนเดียวกัน คนเดียวกันนะ เอาคิดอย่างนี้สิ เราโทรออกไปวันนี้ แต่เราไม่สร้าง connection อ่ะ อีกคนหนึ่งโทรไปเขาบอกไอ้ขายคนนี้มาใหม่ อีกคนหนึ่งมาใหม่ เลยถ้าเราจับโทรศัพท์โทรออกไป ให้เป็นคนเดิมอะครับ โทรไปสร้าง connection แล้วแบบนี้ลูกค้าจะเห็นว่า เอ้ย เวลาเราโทรเอ้ยคนนี้โทรมา connection ได้ดีนะ เขาจะมีความเชื่อถือมากขึ้น trust ก็จะสูงขึ้น และหลังจากสักพักเขาก็จะอยากสนใจซื้อ
แล้วป๋าอย่างเช่นเราตั้งเป้าให้เซลล์เนี่ยต้องโทรวันละกี่ call ประเด็นคืออันนี้คือปัญหาที่ผมเห็นในหลายๆธุรกิจเนี่ยโทรให้เยอะที่สุดแต่ประเด็นคือมันอาจจะมี limit อยู่ไหมว่าควรจะโทรแค่วันละ30วันละ100 call หรือวันละกี่ call เพราะว่าคือบางครั้งเวลาโดนปฏิเสธเยอะมากเนี่ยถ้ามันเกินระยะเวลาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเหมือนเซลล์มันก็จะประสิทธิภาพตกลงถูกไหมป๋า so what's the good spot ว่าให้โทรออกไปหากี่คนเราจะเซตยังไงป๋าสำหรับ
อืม โอเค
outbound เนี่ยให้มันแบบว่า sales are on peak แบบไม่เยอะเกินไม่น้อยเกิน
โอเค เวลาเราทำ outbound ใช่ไหมครับ เราไม่ได้ทำ outbound แล้วก็ขายเลยนะ เราโทรไป outbound ไปสร้าง relationship เราสร้าง relationship แล้วก็เวลาเขาจะพร้อมที่จะซื้อเราค่อยขายเขา เพราะว่าอยู่ๆโทรออกไปไปขายเลยไม่ใช่มันจะไม่ work นะ คนที่โทรออกไปแล้วก็ขายไม่ได้ แปลว่าเขาโทรไปแล้วขายเลยไม่เราสร้าง relationship ถ้าคุณถามว่าวันหนึ่งอ่ะควรจะโทรเท่าไหร่ ที่ผมทำมานะ อย่างต่ำนะ 100 เจ้าต่อวัน ใหม่ๆเริ่มมา 50 เจ้าก็ได้ แต่ว่ายังต่ำเนี่ยต้อง100อ่ะผมจะให้ตัวอย่างว่าทำไม100อันนี้ที่ผมทำมาที่ออสเตรเลียด้วยนะ 100 เจ้าคุณจับโทรศัพท์โทรไป คุณจะเห็นน่ะว่าประมาณ 30%น่ะเขาจะรับสายคุณ จาก 30%ที่รับสายคุณน่ะประมาณ 10%เหมือนว่าเอ้ยน่าสนใจ เราก็นัดต่อไอ้คนที่น่าสนใจ 10%มา เราก็บอกว่าโอเค ขายคนนี้ก็ได้ คุณจะเห็นว่าถ้าโทร100รับสาย 30 จาก 30 10%ของ 30 จะบอกว่าสนใจ คนที่สนใจอ่ะส่วนใหญ่ประมาณ 50%ถึง 70%จะซื้อ เลยอย่างต่ำอ่ะคุณต้องถึง 100 แล้วไม่ทำแค่วันเดียวนะทำไปเลยครับ 2-3 อาทิตย์วันละ100คุณจะเห็นภาพเลย ถ้าคุณทำเดือนหนึ่งอ่ะคุณจะเห็นภาพเลย เฮ้ย เราโทรไปตั้ง 3,000 เจ้า จาก 3,000 เราได้คุยกับ 30%จาก 30%เราขายได้แค่นี้ คุณจะเห็นตัวเลขได้ชัดขึ้น อย่างต่ำวันหนึ่ง101กับโทรศัพท์โทรออกเลย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมันเห็นสถิติมันใช้แรงเยอะเพราะมันต้องใช้เซลล์โทรใช้เซลล์โซใช้เซลล์โซแต่ว่าป๋าเทียบหน่อยว่าทำไมถึงธุรกิจหลายธุรกิจสร้าง outbound เพราะอะไรป๋า
ที่ outbound ใช่ไหมครับ เขาทักมาแล้ว คุณยิง ad ไปเขาทักมา แปลว่าเขามีปัญหาที่คุณสามารถแก้ได้ หรือว่าเขาต้องการสินค้าที่คุณมี เขาทักมาแล้วอยู่ในฐานข้อมูล เขาบอกว่าเอ้ยเราสนใจ แต่ว่าเรายังไม่ซื้อวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ซื้อนะแต่ถ้าคุณไม่ไปติดต่อเขาอีกอะหายไปเลยใช่ไหมครับเหมือนอย่างเงี้ยเราเป็นเพื่อนกันเราบอกเฮ้ยสนใจไปกินข้าวไหมวันนี้เอ้ยสนใจแล้วคุณเงียบไปเลยอะเราสนใจแต่เราไม่รู้นี่ว่าไปกินที่ไหนเวลาไหน คุณก็ต้องโทรกลับมาใหม่ใช่ไหมโอเค confirm แล้วนะอาหารอะไรดีอาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นเราก็เลือกเรามีการสร้าง connection มันเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าสนใจไหมเราบอกสนใจแล้วคุณเงียบไปเลยเราก็ไม่ได้ไปกินข้าวกับคุณเราไปกินข้าวกับคนอื่นเลยบริษัทที่เราเริ่มสร้าง outbound เนี่ยเราสร้างมาว่าลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาแล้วเขาสนใจมันเป็นตอนนี้เป็น responsibility เราที่กลับไปหาลูกค้าว่าอยากซื้อวันนี้หรือพรุ่งนี้ทำไมไม่สนใจซื้อหรือยังยังหาอยู่หรือเปล่าเราต้องมีการสนทนาฝั่งนั้น
แต่ว่าคนที่โทรไป100 call แล้วเวลาลูกค้าบอกว่าสนใจตามก็ต้องคนเดียวกันใช่ไหมปะ
ใช่คนเดียว
คนปิดการขายก็คนเดียวกันคนนึงทำทุกอย่างหมดเลย
ใหม่ๆใช่ไหมครับเราโทรไปตามไปเวลาถ้าทีมเราน้อยใช่ไหมก็คนเดียวเลยคนเดียวกันก็ได้แต่ถ้าทีมเราใหญ่ขึ้นคุณจะมีทีมต่างหากที่โทรออกสร้าง
อืม
connection เวลาลูกค้าพร้อมจะซื้อแล้วเรานัดลูกค้ากับเซลล์ที่ปิดการขายอันนี้ทีมจะใหญ่หน่อยแต่ถ้าทีมคุณเล็กๆใช่ไหมหนึ่งคนถึงประมาณ4-5คนน่ะเราโทรเองตามเองปิดเองเลยปิดการขายเอง
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีว่าสมมติโทร100คนใช้กี่ชั่วโมงแล้ว follow up ลูกค้าเก่าใช้กี่ชั่วโมงต้องแบ่งช่วงเวลาให้ดีในสำหรับนักขาย
ใช่ใช่ใช่ต้องแบ่งเวลาเดี๋ยวผมจะนับให้คุณเลยถ้าคุณบอกว่าเอ้ยวันนี้วันจันทร์วันจันทร์เราใช้เวลาโทรออกก่อนเที่ยงเราโทรออกหรือว่าวันอังคารหลังเที่ยงเราโทรออกเนี่ยถ้าคุณโทร100เจ้านะ100 เจ้าสมมตินะยกตัวอย่างเราโทรไป100เจ้าโทรไปปุ๊บไม่รับสายนี่ไงเจ้าละ1นาทีก็แล้วกันเรากดโทรศัพท์โทรออกไปก็100นาทีละถูกไหมตอนนี้จาก100นาทีเนี่ย30%รับสายคุณเวลาเขารับสายคุณคุณมีการสนทนา5นาทีก็แล้วกันไม่ได้เยอะมากเราไม่ได้คุยกันเป็นชั่วโมงเราคุยกันแค่5นาที30คูณ5อีก150นาทีก็150บวกเมื่อกี้100
อืม
250นาทีแล้วแค่นี้เอง205หาร60สิก็ประมาณ4ชั่วโมงครึ่งวันพอดีคุณใช้เวลาครึ่งวัน dedicate 100เจ้าจับโทรศัพท์โทรออก
อืม
แล้วตอนนี้คุณเริ่มมีสนทนากับ30คนแล้วพรุ่งนี้มะรืนคุณก็ทำอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณมี30คูณ5เป็นเท่าไหร่150เจ้าแล้วอาทิตย์ต่อไปคุณก็โทรหา150เจ้าสร้าง connection จาก150เจ้าเนี่ยถ้าคุณทำได้ดีใช่ไหม10%จะกลับมาซื้อจากคุณ
อืม
และอย่าลืมนะครับคนนี้คุณยิง ad ไปแล้วคุณใช้เงินไปแล้วไปเรียกลูกค้านี้มาอยู่ในฐานข้อมูลคุณเงินน่ะอยู่ในฐานข้อมูลคุณถ้าคุณไม่ทำอันนี้คุณจะบอกว่าเอ้ย ad ก็แพง cash flow ก็ไม่มีเนี่ยวิธีถ้าคุณไม่มี cash flow นะคุณใช้วิธีนี้เลยติดต่อลูกค้าทุกคนพาเขากลับมาซื้อแบบไม่ต้องยิง
อืม
ad
ดีมาก แล้วป๋าสมมติว่าเวลาเซลล์ทำพวกเนี้ยเซลล์มันจะเจอเยอะมาก แล้วมันจะมี turnover rate เยอะมาก ไม่ไหวออกไม่ไหวออกถูกไหมเพราะเราต้องการให้โทรแล้วบางคนแบบเฮ้ยไม่ไหว100เจ้าทำทุกวัน4ชั่วโมงอย่างเงี้ยออก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ turnover มันเยอะเนี่ยแต่ว่าเราต้องสร้างคนใหม่มาอยู่เรื่อยถูกปะหรือว่าไม่คนเก่ามันอยู่นานเป็นยังไงในมุมมองป๋าตรงนี้
โอเค โอเค การโทรออกนะ ถ้าคนไม่เคยทำนะ จะคิดว่ายากมาก เพราะเซลล์บางคนนะเขาอยากจะส่ง
อืม
lead มา lead ทักมา แบบสบายๆ การโทรออกไปมันใช้ energy คนละแบบ เลยอาจจะใหม่ๆอ่ะอาจจะยังมากได้ 10 เจ้าต่อวัน คุณสร้างไป 10 เจ้าต่อวัน โทรไป 20 เจ้าต่อวัน เราสร้าง energy เราเอาให้ถึง100แต่ว่าที่เมื่อกี้คุณถามว่าเขาจะอยู่ปะอยู่แล้วหลัง 3-4 เดือนเขาจะออกใช่ เพราะว่าเราไม่ได้ take care ลูกน้องเรา ลูกน้องเราอาจจะเหนื่อย เราอาจจะมีวิธีการ motivate เขาวิธีการเพิ่ม energy อาจจะลูกน้องโอเค ออกกำลังกายยังไง กินอาหารแบบไหน energy ในวัฒนธรรมบริษัทคุณเป็นยังไง โบนัสเป็นยังไง commission เป็นยังไง สวัสดิการเป็นยังไง เราต้องดูเป็นภาพรวมอะครับ
อืม
เพราะว่าการโทรออกถ้าลูกน้องไม่เห็นว่าเราโทรแล้วเราไม่ได้ผลลัพธ์หรือมันไม่คุ้มสำหรับเขาใช่ไหมเขาจะไม่อยู่
อืม
เลยใหม่ๆ เวลาเราจ้างลูกน้องมาโทรออก เขาอาจจะไม่ได้ทำคอมมิชชั่นจากเซลล์นะ เพราะว่าคุณก็ต้องรู้ว่าเวลาลูกค้าทักเข้ามาแล้ว เราจะปิดการขายได้ง่ายกว่า แต่เวลาทักออกไปเซลล์อาจจะไม่ได้มาทันทีเลย แต่ว่าถ้าคุณมีลูกน้องกินคอมมิชชั่นอย่างเดียว ในปิดการขายจากการโทรออกเขาจะไม่อยู่กับคุณนานๆ เราต้องมีเงินเดือนให้ด้วยใช่ไหม
อืม
แล้วก็หลัง2-3อาทิตย์อะคุณจะเริ่มเห็นเลยว่าเริ่มมีการขายแล้ว ตรงนั้นอะเราให้คอมมิชชั่นเขาด้วยเลยเราต้องดูเป็นภาพรวม
ตอนนี้สมมติเราชัดเจนละเราจะเริ่มทำ outbound sale เลยป่ะเวลาเราหาคนทำ outbound sale เนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องมองหาไหมป่ะมันเหมือนเซลล์ทั่วไปไหมหรือว่ามันมี energy ที่ต่างป่ะคิดว่าเวลาป่าสัมภาษณ์คนที่เป็นทำ outbound sale โดยเฉพาะเข้ามาเนี่ย what do you look for เขามีเป็นคนยังไงอะไรยังไง
โอเค ถ้าเซลล์เขาเก่งมากแล้วใช่ไหม แล้วเขามาทำงานในองค์กรที่เขาได้ lead ประจำเซลล์แบบนั้นอาจจะไม่อยากจะโทรออก เพราะเขาบอกเอ้ยเราได้ lead มาแล้วเราปิดได้ อันนั้นมันง่ายหน่อย แต่ถ้าคุณเห็นว่าเซลล์ที่เคยทำ lead มาบ้าง เขามีการ nurture lead ด้วยใช่ไหมเซลล์แบบนั้นเราต้องการ แต่เวลาโทรออกใหม่ๆอ่ะเราอาจจะเอาเซลล์ใหม่ๆ ก็ได้มาฝึกงาน เราสอนเขาว่าโทรออกยังไง คุยกับลูกค้ายังไง train เขาว่าถ้าคุณทำนี้ได้ ปิดการขายแบบโทรออกไป แล้วก็ปิดขายได้ สมมตินายกตัวอย่าง เดือนหนึ่งทำได้ 10 เซลล์ คุณจะมีโอกาสเลื่อนขั้นไปเป็นเซลล์คนละแบบ inbound outbound เราต้องให้เขาดูว่าเขาสามารถเติบโตในบริษัทคุณได้ แต่ว่าถ้าคุณจะหาใหม่ๆ คนที่ยังไม่เคยทำเซลล์ใช่ไหมใช้วิธีโทรออกก็ได้ ให้สคริปต์เขาว่าต้องพูดยังไง คุณก็อ่านตามสคริปต์ให้ connection ได้ดีหน่อย เวลาเขามีการสร้าง connection แล้วนัดกับเซลล์ที่มีประสบการณ์มากขึ้นในบริษัท และให้เซลล์ที่มีประสบการณ์มากขึ้นปิดการขาย ฝั่งนี้ก็แค่เป็นคนที่นัดทำไปอย่างนี้ครับเขาจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น แล้วก็เลื่อนตำแหน่งได้ ปกติผมจะได้ยินว่าเฮ้ยลองแล้วมันไม่ work ลองแล้วไม่ work ทำไมไม่ work ครับ เพราะว่าเราอาจจะโทรไป 10 เจ้า โอ้โทรแล้วมันไม่มีใครรับสาย โทรไปแค่ 10 เจ้าไม่พอ เราต้องโทรอย่างต่ำ100ถ้าทำมาแล้วแล้วไม่ได้โทรแค่วันเดียว100ถ้าเดือนนึงอ่ะมีตัวเลขมีสถิติหน่อย เราสามารถวางแผนได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราโทรแล้วมันไม่ work ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้นะแปลว่าอาจจะยังไม่โทรพอ หรือว่าเบอร์ 2ทำไม่เป็นเบอร์ 3 โอเคเราโทรได้ แต่จะพูดยังไงอ่ะพูดไม่เป็นมันก็มีสคริปต์อันที่ 4 มันอยู่ในใจครับว่าเฮ้ยเราจะโทรได้เหรอเดี๋ยวลูกค้าเขาคิดว่าเราเป็นคนตามตามตาม อันนี้คือต้องปรับ mindset ครับ ถ้าคุณมีปัญหาในด้านนี้ หรือว่าองค์กรคุณมีปัญหาในด้านนี้ใช่ไหมติดต่อมาเลยทักมาในไลน์ก็ได้ เรามีซูมก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวเราคุยกัน
ใช่ครับหรือว่าถ้าอยากจะ ให้เราช่วยไปสร้างระบบนี้ให้เลย ตั้งแต่การหาคนออกแบบสคริปต์ในการพูดนะครับ หรือแม้กระทั่งให้เรามาวัดลองงานสักเดือนหนึ่งเพื่อให้เราโทรเนี่ยเราก็รับ consult เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้หรือพิมพ์สนใจเข้ามาได้นะครับ เราพร้อมจะช่วยคุณเสมอ ไม่ว่าจะเป็น outbound inbound หรือดูแลลูกค้าเก่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณคุณเดฟมากๆนะครับ Last words to people who are listening to this call ป่ะ
เดิมทีผมก็ไม่เคยปิดการขายมา อันนี้มันเรียนได้ครับ ถ้าคุณไม่เคยทำคุณทำได้ เพราะว่าผมทำมาแล้วใช่ไหมครับ เลยถ้าคุณคิดว่ามันไม่ work ให้โอกาสตัวเองหน่อย ว่าสมมุติคุณโทรไปแล้วมัน work เงินจะเข้ามาเท่าไหร่ครับในองค์กรคุณ ผมอยากให้คุณคิดแบบนั้นครับ โชคดีครับ
ได้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ